สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พร้อมที่จะมา Update Trend กับ วี เจ Natty ในรายการ Modess Update Trend กันแล้วใช่ไหมคะ ใครนะคะที่ไม่เชื่อว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะสามารถอยู่ใกล้ชิดกับเราได้ตลอดเวลานะคะ ต้องมาร้านนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะนัตตี้ก็ยืนอยู่กับพี่สิทธิ์เจ้าของไอเดียของร้านแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอถามความพิเศษของร้านนี้ก่อนเลยนะคะ
คอนเซปต์รวมๆก็คือแบบชีวิตที่แวดล้อมไปด้วยสัตว์ต่างๆ ทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับของตกแต่งบ้าน ซึ่งแบบว่าเครื่องประดับบางชิ้นหรือว่าของตกแต่งบ้านบางอย่างก็จะมีกิมมิคเล็กๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นของน้องผู้ชายก็ใช้แบบผ้ายืดคอตตอน
อืมน่ารักมาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สบายๆแล้วก็จะมีเข้ากับเสื้อทีเชิ้ตของคน
โอ้ เหมือนกันเลยค่ะ
ครับสีส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นสีเบจสีเทาสีครีมขาวอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อื
เรียบๆ
มอย่างวันนี้นะคะนัตตี้เนี่ยมีสัตว์เลี้ยงมาด้วยค่ะ ชื่อว่าไข่ต้มนะคะ อยากจะรบกวนให้พี่สิทธิ์เนี่ยลอง mix and match นัตตี้กับไข่ต้มเนี่ยให้เป็นดูโอสุดสนิทเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า นี่คือเจ้าไข่ต้มนั่นเองนะคะ น่ารักไหมคะนัตตี้ว่าเดี๋ยวเราไปเลือกชุดให้เจ้าไข่ต้มแล้วก็นัตตี้ด้วยกันดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เอาชุดไหนดีคะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปเปลี่ยนชุดกันเลยนะคะทุกคน ไปกันเถอะจ้าไข่ต้ม ชุดนี้นะคะที่นัตตี้แล้วก็ไข่ต้มใส่เนี่ยก็เป็นชุดสบายๆนะคะ นั่งเล่นที่บ้านชิลๆได้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าต่อไปนะคะเดี๋ยวนัตตี้กับไข่ต้มเนี่ยช่วยกันทำงานบ้านค่ะ จะใส่ชุดอะไรแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันค่ะ นี่นะคะเป็นเพียงตัวอย่างแค่สองชุดเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าใส่แค่สองชุดเนี่ยยังน่ารักขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนที่เรานะคะจะจากลาพี่สิทธิ์ไปเนี่ยอยากให้พี่สิทธิ์นะคะฝากอะไรถึงชาว Modess Update Trend ที่รักสัตว์เลี้ยงหน่อยค่ะ
ครับก็สำหรับใครที่อยากได้ชุดน่ารักน่ารักเข้ากันทั้งของตัวเองแล้วก็ของสัตว์เลี้ยงด้วยก็ลองแวะมาได้ที่ร้าน Animal Go Round ทั้งสามสาขานะครับ
ขอขอบคุณพี่สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สัตว์เลี้ยงนะคะ นอกจากจะโตมาเคียงข้างกับเราเนี่ยแล้วก็อยู่เป็นคู่หูกับเราแล้วเนี่ยเพื่อนๆเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าถ้าเจ้าน้องหมานะคะ อายุแค่หนึ่งขวบเนี่ยแล้วมาเทียบกับเราเนี่ยจะอายุเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะ มีมาบอกในช่วงนี้ค่ะ
ช่วง Teen Tips by Modess
สุนัขนะคะจะเติบโตเร็วกว่ามนุษย์ค่ะ ในขวบแรกของสุนัขนะคะ จะมีพัฒนาการอย่างเต็มที่เทียบก็คือย่างเข้าสู่วัยรุ่น อายุเท่ากับ สิบห้า ขวบของคนค่ะ ส่วนขวบที่สองนะคะ เข้าสู่วัย ยี่สิบสี่ ปีของคน และพอถึงขวบที่สามและสี่นะคะ ก็เทียบกับคนที่อายุ ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง ค่ะ ขวบที่ห้านะคะ ก็จะบวกเพิ่มขึ้นอีก ห้า ปีค่ะ และต่อต่อไปนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้น ห้า ปีเมื่อเทียบกับคนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ Modess Update Trend เนี่ยก็หมดลงแล้วค่ะ แต่ว่ากิจกรรมของเรานะคะ ก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ กับกิจกรรม Modess K-pop to you ค่ะ เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลงบนซองเปล่า Modess รุ่นใดขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาตามตู้ปอนอที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ และขอขอบคุณเพื่อนซีค่ะ ขอขอบคุณผ้าอนามัย Modess การปกป้องที่สบายกว่าค่ะ แล้วกลับมาเช็ค Trend ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย